สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ ในคลิปนี้นะครับเคนจะเรียกว่ารีวิวไหมก็อาจจะไม่ แต่เอาเป็นว่าเคนเนี่ยเพิ่งสั่งซื้อของมาจาก Shopee นะครับ ก็คือฝักบัว 2 ตัวนี้นะเห็นไหม โดยที่ตอนที่เคนจะซื้อเคนก็สงสัยว่า ไอ้แบบเนี้ย ที่เป็นหัว อย่างเงี้ย300 รู มันต่างกับไอ้ที่มันเป็นเหมือนฝักบัวเกาหลี อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะ อันนี้เป็นของก๊อปนะครับ มันต่างกันยังไงนะ ก็เลยสั่งซื้อมาทั้ง2ตัวนะครับ ในคลิปนี้เคนก็จะเอามาให้ทุกคนดูกันดีกว่าว่า เวลาใช้งานจริงไอ้ฝักบัวหัวฝักบัวเนี่ย มันคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ
KanexKane Channel
ทีนี้เรามาดูในส่วนของอันที่เคนใช้เป็นประจำทุกวันก่อนนะ ก็คือจะเป็นหัวฝักบัวแบบเนี้ยที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ โดยที่มันก็จะ หมุนปรับได้ว่าจะเอาแบบไหนนี่แบบนี้ มันจะมีหัวหลายแบบหัว5แบบ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เอาเรื่องน้ำหนักก่อนนะ คือถ้าเทียบกันอะระหว่างตัวเนี้ยคือหัวจะรู้สึกหนักมาก พอมาจับตัวเนี้ยโอ้โหแบบมันเบามากๆเลย อันเนี้ยโคตรเบาเลย เหมือนแบบด้านในอะเหมือนไม่มีอะไรเลยอะเบามากๆ ถึง10กรัมหรือเปล่าเนี่ยน้อยมาก แล้วก็ตัวนี้ จะ หนักพอๆกันกับตัวนี้ ทีนี้แพ็กเกจที่ได้มานะครับ เขาก็จะส่งมาแค่นี้ ใส่ซองไอ้นี่มา โดยที่ของตัวเนี้ยจะมีพลาสติกอันนี้ให้ด้วย ก็คืออันนี้เคนแกะออกมาใส่ลองใช้ไปแล้วแหละ มีพลาสติกที่ไว้หมุนเข้าเกลียวเนี่ยให้1อันนะครับ นี่นะ เป็นหัวฝาปิดธรรมดา แล้วก็จะมีแหวนนี้ให้อันหนึ่ง เป็นยางรองไว้กับรองกับตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วนะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เขาส่งมาให้อ่ะ เนี่ยส่งมาให้แค่นี้ ก็คือเป็นหัวเปล่าๆแบบนี้เลย ไม่มียางรองมาให้นะ คือสั่งซื้อ2อัน แต่ว่าได้ยางรองแค่อันเดียวนะฮะ แล้วก็เคนจะให้ดู เคนไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นไหม แต่คือไอ้ฝักบัวอันเนี้ยเคนดูแล้วรู้สึกว่า ทำไมมันดูเก่าจัง หรือว่าเพราะหินด้านในก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรก็คือถ้ามันไม่แตกมันก็โอเคแหละ แต่มันก็มีรอยขนมงขนแมวอะไรเงี้ยเต็มเลยนะ เนี่ยตรงด้านหลังเนี่ย ตรงด้านหลังแบบตรงเนี้ยมีรอยขนมงขนแมวอะไรมาเต็มเลย ไอ้นี่หมุนได้ไหมหมุนไม่ได้นะ ก็เป็นอันเดียวเหมือนกัน อันนี้เคนยังไม่ได้ลองใช้ แล้วก็ที่อันนี้มันไม่มีหัวนี้ก็อาจจะแปลว่ามันผ่านหินอยู่แล้ว มันก็คง ไม่ต้องใช้แรงดันมากขึ้นละมั้ง เดี๋ยวตอนเทสก็น่าจะรู้กันนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราต้องมีก็คือ อันนี้เคนไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย มันเป็นที่พันท่อที่พันเกลียวเนี่ยไว้พันเกลียวอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้น้ำมันซึมออกมานะบางทีแบบเราไม่พันน้ำมันจะซึมออกมาถูกปะอันนี้เคนก็จะพันเข้าไปด้วยนะ ทั้ง2อันเลยนะ วิธีพันเกลียวสายนะครับเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถูกปะ ก็เราจะไม่ได้ใช้ด้านนี้นะเพราะด้านนี้มันเป็นเหมือนด้าน ตามแนวของมันถูกปะ มันจะพันยากให้เรากลับด้านนี้ มาด้านหลังให้อันนี้ไปด้านหลังนี้ ให้อันนี้ไปด้านหลัง นี้ แล้วเราก็เริ่ม ปะเข้าไป แบบนี้ ชึบ เอามือจับไว้หน่อยนะรอบแรกๆมันจะยากนิดนึงแล้วก็หมุนเลยควง ตึ๊บ แบบนี้ ควงปั๊บแบบนี้ ก็ควงไป แบบนี้มันจะง่าย ก็ควงไป จำนวนรอบก็ เคนไม่แน่ใจอ่ะเคนไม่ใช่มืออาชีพเคนก็พันจนรู้สึกว่ามันโอเคแล้วอะไรแบบเนี้ยประมาณ 5-6 รอบแล้วก็ดึง จิบปุ๊บดึงตัดออกมาเลย เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้ที่มันเกินมาก็ กด กดเข้าไปกดเข้าไปเก็บงาน เสร็จแล้วเท่านี้ โอเคไปลองเทสกัน ก็ ก่อนใส่ก็ใส่ยางรองเข้าไปก่อนนะแล้วก็ ใส่หัวเข้าไป ก็ใช้ง่ายๆแค่นี้ทีนี้เราลองเปิดดูเอาเปิดแบบสุดเลยนะเราจะไม่เอาแบบนิดเดียวนะ อันนี้แบบไหนวะปกติเคนไม่ได้ใช้แบบเนี้ยเคนจะใช้แบบ
แกลองให้มันเตี้ยลงมาตรง BG สีฟ้าน่ะ เอออย่างนั้นแหละ เออ
ปกติเคนจะใช้แบบนี้ เห็นไหมอันนี้มันเริ่มรั่วแล้ว
อ่ะแกให้มันเตี้ยลงมาตรงกระเบื้องสีน้ำเงินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจะเห็นกว่าสีขาวมันเห็นน้ำ
อ๋อ
อืม
จริงๆอันเนี้ย ถ้าเอามือจับอ่ะจะรู้เลยว่าเนี่ยมันแบบเหมือนแหลมๆตอนแรกอะเคนก็ไม่รู้หรอกจนกระทั่งไปลองไอ้นั่นแหละไอ้อันใหม่ โอเค อันเก่าก็ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดเปิดครึ่งนึงเปิดเต็มก่อนครึ่งนึง ประมาณนี้ก็จะได้แรงประมาณนี้ ให้ดูฝักบัวนะ ประมาณนี้ อันนี้อันที่ใช้อยู่ทุกวันแล้วก็ เดี๋ยวเราไปลองอันใหม่กัน อันเก่าก็เก็บดีๆนะ
ไว้เป็นอันสำรอง
ใช่ เสร็จปุ๊บที่เราจะลองกันคืออันนี้ ซึ่งเคนลองและเคนค่อนข้างประทับใจ เคนรู้สึกชอบ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปมันจะเป็นหัวตะแกรงแบบนี้ก็ใส่ปิดเข้าไป ด้านไหนก็ได้ แล้วก็เอาฝักบัวเราต่อเข้าไปเลย ชึบ ก็จะออกมาแบบนี้
วีด
เนี่ย มันนุ่มมากอ่ะ สายน้ำมันนุ่มขึ้นมากอ่ะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ นั่นแหละ เนี่ยเป็นสายน้ำนุ่มๆแบบนี้แล้วมันก็แรงด้วย อ่ะ
แกลองเสียบจากที่แกอาบปกติทุกวันอ่ะ
เนี่ย แล้วดูตรงน้ำไอ้ตรงเนี้ย ดูตรงน้ำในถังเนี้ย ในอ่างเนี้ย จะเห็นว่าเนี่ยเห็นปะมันดูแบบนุ่มนิ่มมากอ่ะ
อืม
แล้วมันก็นุ่มนิ่มจริงๆ มันนุ่มนิ่มมาก อันนี้เปิดสุด
อืม
อันนี้คือเปิดสุด เปิดครึ่งนึง เนี่ย เปิดครึ่งนึงมันยังแรงอยู่เลย นี่อันนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมาก คุ้มมาก ต่อไปอันสุดท้าย แต่ว่ามันจะมีน้ำขังเยอะเนี่ย เวลาแบบเราถอด แล้วก็เวลาเปลี่ยนอะไรก็ เก็บไอตัวดำๆนี่ให้ดีๆนะฮะ มันกรองนะ วางดีๆ ต่อมาเป็นตัวนี้ ฝักบัวเกาหลีแบบของก๊อป ครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวเคนจะลองใส่แบบไม่ใส่ยางนั่นก่อน เพื่อดูว่าให้ตัวมันจริงๆอ่ะมันทำงานได้ขนาดไหน
อืม
ปิดเลย เพราะเขาไม่แถมยางรองมาให้อ่ะ เคนก็งงๆเหมือนกัน เปิด โอ้ก็ได้อยู่ สายน้ำออกมาคล้ายๆอันแรกนะ โอ้ อันนี้มันแรงแต่ว่ามันไม่นุ่มเหมือนอันที่สองอ่ะ ไหนดูความแรงโอ้ก็แรงเว้ยเปิดครึ่งนึง ก็แรงอยู่ โอเค อ๋อ โอ้ยอ๋อ เออ นุ่มอ่ะ นุ่มกว่าอันแรกอันที่เคนใช้ประจำเยอะเลย แล้วก็แรงด้วย เออ เฮ้ยโอเคเลยอันนี้ก็ชอบ แต่ว่ามันจะมีน้ำหนักหน่อยนะคือพอน้ำมันยิ่งขังเข้าไปอ่ะคือมันตอนนี้มันยิ่งหนัก เฮ้ยแต่โอเคเลยเนี่ยชอบมาก ชอบมากเหมือนกัน
ใช้ไปนานๆหัวจะตัน
เหรอ
อืม
เอออ่ะเดี๋ยวทีนี้ลองใส่แบบไอตัวนู้นบ้างว่ามันจะดีขึ้นไหม คือน้ำมันก็ แหลมน้อยลง เทน้ำทิ้งก่อน ทีก็จะใส่นี้เข้าไป ชึบ ชึบชึบอ่ะดูว่ามันจะดีขึ้นไหม เหมือนกัน ไม่มีผลนะฮะ เออ โอ้ อันเนี้ย อ๋อ เออชอบ สรุปตอนนี้ก็คือใครชอบสายน้ำแบบไหนอ่ะก็เลือกแบบนั้นแบบเนี้ยอ่ะ มันจะเป็นสายน้ำแบบกระจายเป็นกลมๆส่วนอันนี้มันจะเป็นสายน้ำแบบปิดกันในหลอดแค่นี้ก็ แต่ที่เคนลองแล้วนะเคนรู้สึกชอบอันนี้ที่สุดแต่ว่าอันนี้มันมีเรื่องหินด้วยก็คือแบบมันอาจจะกรองอะไรได้นิดหน่อยก็แล้วแต่คนเลือกแล้วกันเนาะ
อืม
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามให้เคนด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย